เฮ้ย
ใส่
อีเลย
บ๊ายบาย
ขี้คูมาตามแล้ว
มินจู มินจูร้องเพลงแบดบอยสิ
เลย แบดบอย
ฟอจุนร้องเพลงตุ๊กแกตัวน้อยสิ
ตุ๊กแกเอ้ยตัวอะไรพอยหอยตัวเขียวตัวน้อย หมา
อ่าร้องให้จบ
ไว้ดูลาดูลาไม่ดีสั่งน้อยอยู่ ไม่ดีสั่งตัวที่คน เฮ้ย เย
กิจกรรมวันเสาร์อาทิตย์มารอเอ่อเล่นรอกินข้าวย่างปลาดุกค่ะ เป็นปลาดุกอุยที่เลี้ยงไว้ค่ะเนี่ยค่ะตัวกำลังดีเลย ค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ รุ่นรุ่นนี้แหละค่ะมีเนื้อมีเนื้อกำลังดีใหญ่กว่านี้ก็ เรามาปิ้งย่างแบบนี้มันก็ไม่น่ากินเนาะ นะคะ
จะไปเอาพี่จูจะไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะ
ฝนมาก็มาสวดสวดสวดแล้วก็ไปตกไม่มีน้ำมีเนื้อค่ะคุณผู้ชม ที่กำแพงเพชรเนี่ยคลองลานเนี่ยแรงมากเลย แรงมาก เนี่ยค่ะ เสียเงินซื้อน้ำมันปั๊มน้ำรดต้นผลไม้นะคะ ถ้าฝนตกให้เราดีนี่ก็ไม่ต้องได้ ซื้อน้ำมันมาปั๊มน้ำรดต้นผลไม้ขนาดนี้มันมัน เสียเงินไปโดยปริยายเนาะถ้าเรา ไม่ปั๊มน้ำรดเขาเขาก็จะ ชะลอการเติบโตเหี่ยวเฉา หยุดชะงักค่ะคุณผู้ชมเราก็ต้องดูแลเข้าไป เนี่ยค่ะ ปั๊มน้ำรดชะลอ มะนาวก็เริ่มติดลูก มะนาวก็เริ่มติดลูก สองต้นค่ะคุณผู้ชมถ้าเราเราปลูกกินเองก็สองต้น พอดี กินไม่ทันหรอกค่ะถ้าเขาได้ติดลูกมาจริงๆ นู่นเด็กๆไปนู่นละ เดี๋ยวเดี๋ยว กลับป่าสิ อืม เขี่ยถ่านใส่ก่อน อ้าวกลับมาอีกละ
ไปไปเอาเพื่อทรายมา
อ๋อไปเอาทรายมาเหรอครับอ่ะ
แล้วก็ตักนิดเดียว
ครับอืมตักนิดเดียวระวังนะระวัง อันนั้นมันจะทิ่มตาน้อง เล่นกับน้องก็ดูแลน้องด้วยนะ
แล้วก็เอาโคใส่
ดูแลน้องด้วยนะคะพี่ฟอร์จูน
โอเคครับ หนูเอาโคใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปตัดนี่ด้วย
อืม ครับ
ด้วย
โอ้ยุงกัดแก้มนะนะลูกยุงกัดแก้ม
โอ้โห
ดีนะเนี่ยมันครึ้มแต่ว่าก็ยุงไม่เยอะ